ปฏิวัติวงการโซล่าเซลล์ ด้วยแผงโซล่าเซลล์กำเนิดใหม่ แผงโซล่าเซลล์แรงดันสูง แล้ววงการโซล่าเซลล์ วงการพลังงานจะต้องไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่บ้านอาจารย์ไก่ กุ๊กไก่บรรลัยการช่าง เมื่อกี้ผมโปรยไว้แล้ว แผงโซล่าเซลล์แรงดันสูง
บอกว่า
แต่สงสัยนิดนึง แรงดันสูงนี่มันสูงขนาดไหนเมื่อเทียบกับแผงเดิม
อ่ะอธิบายกันก่อนดีกว่าเอาแบบเป็นเรื่องเป็นราวก่อนคือ
ครับ
ผมบอกไปว่า เดี๋ยวมาเปลี่ยนแปลงวงการพลังงานกันดีกว่าคือผมบอกแบบนี้ผมประกาศไปแบบนี้ใช่ไหมก็คือ พื้นฐานของเราเล่นโซลาร์เซลล์เนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องซื้อเลยเนี่ยคือแผงโซลาร์เซลล์
ครับ
แต่แผงโซลาร์เซลล์ที่เรามีอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยก็เราก็จะมีเขาเรียกว่าแรงดันกักแรงดันมันกัก
อะไรนะ
กักกักมันกักก็คือหมายความว่าคือมันเล่นอะไรมันก็ลำบากมันเล่นลำบากเพราะว่าแรงดันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณแค่40
เอา
โวลต์
46 โวลต์ยังไม่พออีกเหรอ
ใช่สำหรับผมอ่ะมันไม่พอ
เอา
ถ้าคิดว่าจะเปลี่ยนอะไรทุกๆอย่างจริงๆอะนะ แรงดันมันต้องมากกว่านั้นแรงดันต้องมากกว่านั้น80อ่ะ80 โวลต์อ่ะ70 โวลต์อ่ะตอนหนึ่งแผงอ่ะ
ไม่มีหรอกในท้องตลาดผมเป็นคนดูแล้ว46 โวลต์ 47 โวลต์
ก็มันไม่มีไงมันก็ต้องสร้างใช่ไหมอ่ะไม่มีมันก็ต้องสร้างนี่
อะไรนะ สร้างเหรอ
ใช่ครับ ที่ท่านเห็นนี่แหละ
เอาก็หน้าตาเหมือนเดิมเหมือนกันเนี่ย
ดูเหมือนกันเลยแต่สิ่งที่มันแตกต่างกว่าคือเห็นไหมว่าเราใช้อยู่เนี่ยคืออะไร5แผง
5 แผง
1 2 3 4 5
เอาแล้วไงปกติ
ใช้5แผง5แผงเนี่ยส่วนใหญ่แรงดันก็ได้แค่ประมาณ100 กว่า100 กว่า
5 แผง
จะได้แค่ประมาณ100 กว่า
เอาถ้าแผง600 วัตต์นะถ้าเทียบถ้าความดัน40
ใช่ 40เนี่ย40ใช้งานเนี่ยพอดึงโหลดแล้วมันก็จะเหลือประมาณสัก180 190โดยประมาณตีไปประมาณ160
เลย
170อ่ะเวลาดึงโหลดแล้วนะดึงโหลดแล้วนะแต่โวลต์ลอยๆมันได้นู่นอ่ะประมาณ200อย่างเงี้ย
200 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ พอดึงโหลดแล้วมันก็จะเหลือประมาณ100 กว่า
ครับ
สำหรับผมมันก็ยังกัก
<laughs> อะไรนะ
สำหรับผมมันยังกักอย่างนี้ครับ
อย่างนี้คือไง
1 2 3 4 5 300กันไปเลย
5 แผง300 โวลต์ขึ้นนี่นะ
300 โวลต์ในขณะดึงโหลดจริงด้วย
โอ้ยไอ้เวอร์เปล่าจาน
ไปดูกันดีกว่า
แบบนี้ดูดิ
นี่
เนี่ย
คือแผงที่
อันนี้
ใช้งานนะ
แผงอะไรโมโนหรือเปล่าเนี่ย
โมโนครับ
โมโนแผงดำโมโนนะเนี่ย
ครับผมเป็นโมโนครับ
โอ้อาจารย์ต่ออะไรเนี่ยอนุกรมกันไว้
โมโน ต่อวงจรต่ออนุกรมกัน
โอ
5แผง 1 2 3 4 5
้ เมื่อกี้บอกว่า70เท่าไหร่70 80 โวลต์ใช่ปะ
ประมาณ70กว่าโวลต์น่ะ
อ๋อ
75 76เนี่ยต้องมีอ่ะ 70อ่ะตี70พอตี70พอ
มี nameplate บอกไว้ป่ะเนี่ย
มีครับมี
เดี๋ยวไปแทรกให้ดูแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวแทรกให้ดูอะไรนะครับเดี๋ยวแทรกให้ดู1 2 3 4 5
อาจารย์จะพูดปากเปล่าไม่ได้ต้องวัดโวลต์ให้ดูนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจัดให้แบบดึงโหลดด้วยครับ
ดึงโหลดด้วยเอา
1 2 3 4 5เนี่ยคือ5แผงนะ
5 แผงนี่นะครับ
เห็นว่า5แผงต่อเข้ามาเนี่ยผมลากสายไฟไป
ต่อแล้วเนี่ย
ต่อแล้วครับ
อนุกรมกันครับบวกลบนะครับเข้ามานี่ลากไปไหนเนี่ยลากไปไหนเนี่ย
ลากสายไฟไป นี่ลากมาในร่มครับเพื่อไม่ต้องวัดตากแดด
อ๋อ
โอเค
ตามสายไปนะครับ
<laughs> ตามมา
ตามสายคือตามอาจารย์ไก่ไปนะครับ
นี่
จะไม่ใช้กับอะไรเนี่ย
ใช้
คลิปดังๆอาจารย์จำได้ไหมแอร์โซลาร์เซลล์ของอาจารย์โคตรดังเลยนะ
ใช่ ใช่
แต่ใช้10แผงนะ
แต่ตอนนี้ใช้5แล้วครับ
ฮะ
เหลือแค่5แล้ว
เอาใน5นี้เหรอ
5 แล้ว
เอาต่อมาวัดที่เอา
5แผง นี่ครับ
ไม่ค่อยเชื่อเลย
ที่ใช้งานอยู่นะ
แอร์โซลาร์เซลล์มันต้องการโวลต์360โวลต์350โวลต์ไม่ใช่เหรออาจารย์
เอางี้ เห็นทีวีนู้นไหม
เห็นครับ
ทีวีนู้นนะ
ฮะ
ทีวีตัวนู้นเนี่ยคือสายเขาวิ่งมาเนี่ยผมต่อจากปลั๊กนี่นะ
ฮะ
ต่อจากปลั๊กนี่นะ
ไหนปลั๊กทีวี
นี่ไงวิ่งมาหานี่สายทีวีนี่
โอ้สายดำๆนะครับอ๋อนั่นนะฮะนั่น
สายทีวีนี่
นะ
ผมจะทำการชักออก
ชักออก
ชักออก ชักออกปุ๊บ ดับนะ
เอาจอดำ
ตัวดำครับ
เขาอาจจะงดถ่ายทอดสดก็ได้
ก็ เราเอานี่ <laughs> เราเอาออกไงเราเอาออก
เอาหอกเอาแล้วไงที่
เอาออกเพื่อที่จะมาวัดให้ทุกท่านดูไงครับ
จะบอกว่าอะไร อ๋อโอเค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 นะ
มาวัดให้ทุกท่านดู
อันนี้ครับ
ตอนนี้แรงดันอยู่ที่352ครับ
หุย
ขณะ
352โวลต์5แผง
ครับขณะดึงโหลดนะ
เป็นไปได้หรือนี่
ขณะดึงโหลดนะดึงโหลดแล้วนะดึงโหลดนี่เอ้ยโหลดอะไรโหลดที่ผมใช้แอร์ครับ
โอ้โห รถอะไรอะ อะไร
แอร์บ้านผมไง
แอร์โซลาร์เซลล์ตัวนั้นน่ะ
ใช่แอร์โซล่าของผมเนี่ยแหละ
คลิปล้านวิวจานนั่นเหรอ
คลิปหลักล้านวิวอ่ะเราดึงโหลดมาไปดูกัน
เอานะเนี่ย
ตาม
อันนี้คือเนี่ยเป็นบวกลบเนี่ยก็คือเอาไฟไปใช้กับแอร์ว่างั้นเถอะเอาไฟโซลาร์เซลล์ไปใช้กับแอร์เอาตามไป
ตามมาตามมาตาม ตามมาตามมาตามมา
บวกลบนะครับ แดงบวกดำลบนะครับไปไหนเนี่ยไหนเนี่ยไหนคอยร้อนอยู่ไหน
นี่ร้อนอยู่ร้อนอยู่
นี่ คอยร้อนนะครับ โอ้โหมิตซูบิชิมิสเตอร์สลิปไม่โฆษณาให้มันหรอกไม่ให้ค่าโฆษณาเอาเนี่ยเอา
อันนี้
ทำไว้เหรอ
สายไฟ AC
ฮะ
สายไฟ AC เข้านะ
ไฟบ้านเข้าตรงนี้
ใช่คือไฟบ้านเข้า
อันนี้ก็อาจารย์ก็ทำเป็น
เดี๋ยว วัดผมวัดไฟบ้านให้ดูก่อน
อ๋อโอเคโอเค แอม
0 จุดเห็นไหม
0.05 ตีซะไปกินแล้วกันนะ
คราวนี้พอเปลี่ยนเป็นไฟ DC
เอา
มันก็ต้องมีพลังงานวิ่งเข้าใช่ไหม
พลังงานวิ่งเข้า
2.71 ใช่ไหม
2.71 แอม
นี่คือเขาอาจจะปรับรอบลงมา อาจจะปรับรอบลงมาปรับรอบลงมาคือหมายความว่าความเย็นมันเริ่มได้แล้วจากที่มันเร่งรอบสูงสุดวู้เนี่ย
ฮะ เฮ้ยไปชัก
ได้
ออกเลยเอาลองสิเอาโซลาร์เซลล์ออกสิเนี่ย
ชัก
มันจะตัดสลับอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่ใช่
ชักถอดออกไปแล้วครับแดงออกไปแล้วไฟโซลาร์เซลล์ถูกตัดไปแล้ว
คราวนี้ ไฟโซลาร์เซลล์ถูกตัดแล้วนะก็ต้องไม่มีใช่ไหม
ก็ไม่มีสิ
ก็ต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมนี่ไง
ต้องไม่มี ศูนย์ศูนย์จริงเว้ย
เห็นไหม
เฮ้ยศูนย์จริงกันเนี่ย
ของจริงนี่ก็คือใช้จริงไง
เอาแล้วไฟบ้านอ่ะวิ่งเข้าแทนป่ะเนี่ยไฟบ้าน
3 แอมป์
3.4 แอมป์
3.4 แอมป์เสียบใหม่เสียบใหม่
เอาเสียบ ไปพลังงานกำลังเสียบนะครับ เสียบปุ๊บเสียบปุ๊บไปแล้วครับจาก 3.4 ว้าว 0.05 เท่าเดิม
รอแป๊บเหลือศูนย์ เห็นไหม นี่คือ 0.05 ที่ทำงาน
หลอกกันหรือเปล่าไปดูซิแอร์เย็นหรือเปล่าเลย้
โอ ยจะโกหกไหมวะ
เอาเนี่ยเหลือ 0.05
ดูนี่ดูนี่ดีกว่าดูนี่ดีกว่า
ฮะ
เนี่ยทำงานใช่ไหม
ทำงาน
ทำงานอยู่นะ มาดูการกินแอมใหม่นะเดี๋ยวผมเรา
ครับ
test กันดูนะ
ครับ
อันนี้ผมวัด AC นะ ไม่มีการกินแอมนะ 0.0 0.08 เลยคือ 0.0 คือน้อยมากอ่ะ
เอาน้อยมากตีว่าน้อยมากอาจจะเป็นไฟเลี้ยงวงจร
เดี๋ยว 5 4 3 แล้วจะทำการชักนะครับ
5 4 3ชัก
1 2 3 ชัก เห็นไหม วิ่งออกมา 4แอมป์
ขึ้นมา 4แอมป์เลย
4แอมป์เนี่ยกินอยู่4แอมป์คราวนี้5 4 3เสียบ
เสียบ เอา 0.07 เอาแล้วไม่เห็น
เป็น0เลย 0.07
มันชิกชักชิกชักอะไรไม่เห็นจะตัดต่ออะไรเลยไม่มีเสียงตัดต่ออะไรเลย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
smooth เลย
สมมุติเลยเหรอ
เห็นไหม
แทบไม่รู้ตัวเป็นเสี้ยววิ
นี่กินแค่ 2.64 เอง
อ๋อนี่ไฟจากโซลาร์เซลล์
ใช่
เอาขึ้นมากี่แอมป์
ใช้แค่ 2.64 มันมีสูงสุดอะ8แอมป์
จัน 8แอมป์ใช่ไหม
8แอมป์9แอมป์อะสูงสุดอะ
ใช้แค่ 2.6 นี่ปาเข้าไป
แต่ทำไมมันถึงใช้น้อยใช่ไหม
เอา3ตัวได้สิเดียว
9แอมป์เนี่ยมันเหลือเยอะอยู่แล้วใช่ไหมด้วยแรงดันที่แรงดันเราสูงเนี่ยจะเห็นไหมว่าไฟ
ครับ
DC เนี่ยจ่ายแค่2แอมป์
2แอมป์กว่า
แต่ถ้าเป็นไฟบ้านเนี่ย4แอมป์เลย ใช่ป่ะ3ถึง4แอมป์อ่ะ
ทำไมเป็นไงนะ
เพราะว่าแรงดันไฟบ้านเนี่ยมันต่ำ
อ๋อ
พอ rectify ออกมาแล้วมันต่ำ
คือไฟบ้านมา220
ใช่ พอ rectify ออกมามันได้แค่300กว่า ซึ่งไอ้300กว่าตัวเนี้ยมัน สำหรับผมนะ มันต้องชนะให้ขาดเลย แล้วเราชนะแบบไม่ต้อง
อ๋อ
boost ด้วย
ไม่ต้อง boost ด้วย
แล้วแผงก็เหลือแค่5แผงด้วย
เมื่อกี้วัดได้350
350เนี่ย
เดี๋ยวเมื่อกี้คนไปอาจจะสงสัยนะคือวงจรข้างในมันไฟบ้านวิ่งมา220โวลต์แล้วมัน boost ขึ้นไปเป็นเท่าไหร่นะ300
เป็น300กว่า เป็น
360 50อะไรเงี้ย
พอเปลี่ยน rectify แล้วเนี่ยมันจะเป็น310โวลต์315โวลต์หรือ320โวลต์โดยประมาณ
โอ้มันเอาไฟบ้านไป
ดังนั้นเราต้องชนะตรงนี้ให้ขาด ชนะตรงนี้ให้ขาดคราวนี้การชนะตรงนี้ให้ขาดเนี่ยมันก็คือ
โอ้
แผงจะต้องมีแรงดันสูง
อืม
หรือนะต้องไปผ่านวงจร booster
อืม
ซึ่ง แต่ก่อนเนี่ย แผงอย่างเงี้ยมันไม่มีใช่ไหม
อ่า
เราก็เลยต้องใช้แผง10แผง9 แผงหรือ10แผง
เออ 9 ถึง 10แล้วแต่
9ถึง10แผง
วัตต์
หรือบางคนก็เลือกที่จะใช้แผงแค่ประมาณ4แผง5แผง
เอา
แล้วก็ไปเพิ่ม booster ไปเสียตังค์กับเพิ่มกับ booster ขึ้นไปใช่ป่ะ
อ๋อผมเห็นเขาขายเนี่ยแค่4แผงหรือ6แผงแสดงเขาต้อง boost ขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ ใช่6 แผงเนี่ยต้อง
up ขึ้นไป
boost ขึ้นไปแต่ว่า
อ๋อ
ตอนเนี้ย ไม่ต้อง boost
ไม่ต้อง boost
ใช้5แผงไม่ต้อง boost
5แผง
5แผงแล้วไม่ต้อง boost แอร์เนี่ยใช้ได้เลย
เอา
เนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยว่าแอร์ใช้ได้เลย
แอร์ใช้ได้เลย
ตัวแอร์ใช้ได้เลย
จากเมื่อก่อนอาจารย์ใช้ 340 วัตต์10แผง
340เนี่ย10 แผง 9แผงถึง10แผงดังนั้น
เอาเนี่ย
บ้านแต่ละหลังเนี่ยก็เลยบอกโอ้โห9ถึง10แผงเลยเหรอก็เลยคิดว่าไปซื้อเอาใช้ตรงนู้นดีกว่าไปใช้ booster เอาก็เอาตังค์ไปเสีย
อ๋อ
booster ใช่ไหมไปตังค์เสียกับ booster เพื่อให้แรงดันเนี่ยมัน up ขึ้นมาสูงขึ้นมา
ยกแรงดันขึ้น
ยกแรงดันขึ้นแต่
แต่แอมป์มันก็จะน้อยลงใช่ไหม
ใช่แอมก็จะน้อยลง ดังนั้นการแก้ไขจริงๆที่ถูกต้องอ่ะคือเราต้องไปจัดการพลังงานตั้งแต่ต้นขั้วเลย
อ๋อแอมป์จะได้น้อยลง โอ้
ให้มันเป็นของจริงให้มันเป็นแอมจริงโวลต์จริงแต่ให้ใช้แผงน้อยลงนี่ไงตรงกับทุกคนแล้ว
เอา ตรงโอเคเลยนะเนี่ยเพราะว่าบางคนที่โทรมาบอกว่าพื้นที่บนหลังคาบ้านอ่ะไม่พอที่จะติดโซลาร์เซลล์10 แผง
คราวเนี้ยสบายเลย
5แผงแอร์1ตัว2ตัว3ตัว
ถูก
ได้เลย
ได้เลย 9,000 BTU ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้นี่ที่ 9,000 BTU จากไฟบ้านกิน4เนี่ย เหลืออะไร2กว่าหน่อยๆ
สองกว่าทำไมไฟบ้านมันกินเยอะกว่าไฟโซลาร์เซลล์อ่ะ
ก็แรงดันมันต่ำกว่า
แรงดันมันต่ำกว่า
แรงดันต่ำก็ต้องกินกระแสสูงขึ้นไปไง
อ๋อแรงดันต่ำก็จะกินกระแสสูง
ใช่กินกระแสสูงพอแรงดันสูงแล้วเนี่ยมันก็เลยกินกระแสต่ำ
เอา
พอกินกระแสต่ำสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรความร้อนน้อยไงถ้าคุณใช้แรงดันต่ำมากกระแสสูงขึ้นความร้อนก็ตามมาไง
อ๋อ
ถูกไหม
เออเออเออ
ผมถึงต้องสร้างทำแบบนี้นำเสนอแบบนี้พวกคุณไหม
เออ
คราวนี้คุณลองคำนวณจากตรงนี้นะหมอคำนวณจากตรงนี้นะ
ครับ
9,000 กิน2แอมป์กว่าๆใช่ไหม
อ่า
ถ้า 18,000 จะเพิ่งจะ4แอมป์กว่าๆเอง
ว้าวก็ได้
ก็คูณ 2ไปดิ
18,000ได้2ตัวเนี่ย
เพิ่งจะ4 แอมป์กว่าๆเองดังนั้นหมอถามผมว่า
เพราะว่าเรามา 8แอมป์
24,000 ได้ไหมใช่ไหม ก็ผมบอกแล้วไงว่าเนี่ยเพิ่งกิน2แอมป์กว่าๆเอง
24,000 ไม่กินเท่าไหร่กี่แอมป์
ก็คูณไปดิก็ลองคำนวณไปดิเนี่ย 9,000
ต่อชั่วโมง อ่า ไม่น่าจะเกิน6แอมป์
กิน2 18,000ก็น่าจะกินประมาณสัก4 36,000เนี่ยเพิ่งจะกินหมดแผงยังไม่หมดแผงเลย
อ่า อ๋อ
ดังนั้นที่หมอถามว่า 24,000 เอาอยู่ไหมผมตอบสเบย
อืม สบาย
สเบย
เอ้ยจริงหรือเปล่าผมเย็นหรือเปล่าไม่รู้หมุนเนี่ยเพราะคอยร้อนหรือเปล่า
ไปดูข้างในไปดูข้างในไปดูข้างในดีด้วยร้อนหายเลย
เอาไป เอาไป เนี่ยเอาไว้ให้คุณป้านะครับคุณแม่ของอาจารย์ไก่นะครับไว้นอนกลางวันนะเนี่ยนี่นอนกลางวันฟรีเนี่ยไม่ฟรีหรอกแค่เดือนละ10-20 บาท นี่นะครับเป็นแอร์นะฮะ ที่คลิปก่อนใช้10แผงนะครับ10แผงโซลาร์เซลล์แต่ว่าโอ้ยเย็นเว้ยโอ้ยเย็นเลยเย็นเย็น
ก็ยังทำงาน เห็นป่ะ เห็นป่ะ
ไม่ใช่เปิดพัดลมหลอกกันรู้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้เปิดโลกไม่ได้เปิดโลก
อ๋อพัดลมไม่หมุนนะครับ
ทำงานอยู่
เอาทำงานอยู่นะครับ
เย็น
นี่โอ้ยเย็นเว้ยเย็นน่านอนเลย
เย็นป่ะเย็นป่ะ ทำงานอยู่
ไม่หลับให้ไม่รู้ไป
ว่ากันไป
นี่ ฟรีไปเลยเดือนละ10-20 บาท กลางวันนะเปิดกลางวันอย่าไปคิดกลางคืนนะ กลางคืนก็ตัดสลับไฟบ้านอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ป่ะ
นี่แสดงให้ดู
โอเคเย็นเลยครับ
ถึงขั้นดึงโหลดเลยนะ
พื้นที่อะไรอาจารย์เนี่ย
พื้นที่อันนี้น่าจะ
กว้างคุณยาวคุณสูง
6 คูณ 3
6 คูณ 3
แต่เขาเรียกโหลดใช้
โล
โหลดใช้คือความจริงไม่ควรติด 9,000 BTU ควรจะติดมากกว่านี้ประมาณสัก 12,000 15,000 10,000อะไรขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่ของผมโหลดเพราะว่าอะไรของฟรีเปิดทิ้งเลย
ก็จะ 12,000 กำลังดี อ๋อของฟรีว่าไฟฟรีนะครับ
เข้าใจป่ะเข้าใจไหม
นะเย็นจริงนะครับเย็นจริงนะยืนยันแล้วเย็นจริงเฮ้ยเย็นเว้ยขนลุกเลยเว้ย นี่ขนแขน stand up เลยอะ เนี่ยอาจารย์ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยหรือว่าสั่งผลิตเลย
สั่งผลิต
ฮะ
สั่งผลิต
เอาแล้วทำไงเนี่ยจะมีขายที่ไหนเนี่ย
ถ้าจะขายนะเพราะด้วยความตอนนี้คือมันหายากคือมันไม่มีเขาเรียกเป็นแบบรุ่นแบบ
อ่า
limited อย่างเงี้ยเพราะมันกำลังจะเปลี่ยนไงกำลังจะเปลี่ยนเรื่องวงการของพลังงานเพราะตั้งใจ
ครับ อ๋อ จะปฏิวัติวงการโซลาร์เซลล์
อยากจะเปลี่ยน
ครับ
สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นตามมาคือก็ต้องควานหาแผงนี้แน่นอนใช่ไหม
ใช่
ทางหมอภักดีก็ได้
เอาติดต่อผ่านผมใช่ไหม
ติดต่อทาง
ผมต้องมา standby ขายแผง
ใช่ทางหมอภักดีก็ได้เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวให้หมอลงไว้
ได้ครับได้ครับนี่ฮะเป็นแผง
เบอร์โทรศัพท์ อันนี้ทางหมอนะคือทางหมอแล้วก็เดี๋ยวจะมีทางไก่ก
ทางไก่
็คือเป็น
เพจอาจารย์ไก่ก็
เพจไก่เองเพจกุ๊กไก่บรรลัยการช่าง
ติดต่อที่เพจอาจารย์ไก่ได้นะฮะ
ไก่บรรลัยการช่างแต่คนที่จะมาคอยดูแลคอยเคลียร์นี่จะเป็นเจเอี้ยง
ครับ
เจเอี้ยงเจเอี้ยงเจเอี้ยงก็คือภรรยาผมเอง
เดี๋ยวไปตามที่เพจอาจารย์ไก่ได้
ดังนั้น ก่อนที่จะพูดอะไรไปมากกว่านี้ผมจะพูดเพียงสั้นๆว่า
อืม
เลิกใช้ boost เถอะ ใช้แผงผมดีกว่า
ใช้แผงไฮโวลต์ดีกว่า
ใช่เลิกใช้ booster เถอะ
แผงกำเนิดใหม่
ใช้แผงผมดีกว่าเอาตังค์ที่จะไปเสียกับ booster เนี่ยเอาตังค์มาซื้อแผงผมดีกว่ายังมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันก็แค่5แผง
ครับ
ราคามันก็ไม่ได้แพงราคามันอยู่แค่ 3,900
ตอนนี้นะ
ตอนนี้นะอยู่ 3,900 ต่อแผงคราวนี้เฮ้ย
3,900 ต่อแผงนะครับ
3,900 เลยเหรออาจารย์คำนวณดีๆนะครับ คำนวณดีๆนะถ้าเป็นของเดิมต่อให้คุณซื้อแผง10แผงเนี่ยนะ10แผงเนี่ยเอาแผงตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่อะไรอ่ะมันก็เกือบ 3,000 นะใช่ไหม 3,000 กว่า
ครับ
ตีไป 3,000 นะ 30,000 แล้ว แต่เนี่ยมันแค่ประมาณ5แผงตีไป 4,000 ก่อนง่ายๆคิดคำนวณนะ
ครับ
4 5 20ถูกกว่าอีก แล้วไม่ต้อง boost ด้วย ไม่จำเป็นที่จะต้องมา boost อะไรทั้งนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรเลย
ไม่ต้องยกแรงดันขึ้นไป
ได้
ไม่ต้องมีวงจรเพิ่ม
เลิกใช้ booster แล้วใช้กำลังจริงๆจากแผงดีกว่าเพราะตอนนี้แผงเหลือแค่5แผงแล้ว
โอ้โหสุดยอด
คิดให้ดีนะครับลองคิดให้ดีสิ่งที่ผมแสดงให้ท่านดูเนี่ยนะแสดงให้ท่านดูเนี่ยนะ ท่านลองนึกถึงวงการสูบน้ำดู สูบน้ำก็จะใช้อยู่ประมาณ10แผงอยู่แล้วด้วย
อืม อืม
ถูกต้องไหม
ใช่
สูบน้ำเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ10แผงตอนนี้เหลือ5แผง
เหลือ5แผง
5แผงไม่ต้องบูทแต่ปั๊มน้ำเป็น AC
เป็น AC ไม่ต้องแปลง
เป็น AC เลยไม่ต้องแป้งไม่ต้องกลัวเสื่อมไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแต่ใช้แผงตัวเนี้ยใช้แผงตัวเนี้ยเอาไปลง
อืม อืม
พอลงเสร็จไปร้อย จากที่คุณจะต้องใช้แผงน้อยแล้วคุณต้องไปใช้ปั๊มเป็น brushless แล้วที่ซึ่งมีอายุการใช้งานของการเสื่อมถูกต้องปะ
ใช่
ถูกต้องไหมนะกลายเป็นว่าตอนเนี้ยใช้แผงก็พอๆกันแต่ว่าสามารถที่จะใช้ปั๊มน้ำ
อืม
แรงดันสูงเป็น 220 โวลต์ได้
อืม อืม
เป็นปั๊ม AC ธรรมดาซึ่งมีความทนอยู่แล้วถาวรเรื่องความแข็งเนี่ยแข็งอยู่แล้วแล้วถ้าเราขยับเพิ่มขึ้นไป
ใช่ ผ่านการพิสูจน์มาเป็นร้อยปี
เราขยับเพิ่มขึ้นไปนะขยับเพิ่มขึ้นไปเป็นสูบน้ำระดับ380 โวลต์
อืมอืม
แบบโหดๆกันเลยอ่ะโหดๆกันเลยเป็นของเดิมทั่วไปถ้าเป็นของเดิมทั่วไปนะ
อ่า
แผงทั่วไปจะต้องมีอยู่ประมาณ18แผงหรือ20แผง
20แผง
สูบระดับ380นะ
แล้วแผงรุ่นใหม่เราเนี่ยแผงแรงดันสูงนะ
ก็แค่10แผง
10แผงลดไปครึ่งหนึ่ง
หายไปเลยอีกครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
บูทก็ไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องไปบูทเลยทั้งนั้น
ประหยัดพื้นที่ประหยัดเวลาในการติดตั้ง
ใช่ถูกต้องแล้วยังไม่ใช่แค่นั้นนะแผงตัวเนี้ยถ้าผมเดี๋ยวผมจะจัดเป็นเซตเป็นชุด
ใช่ไหม ครับ
มันจะลงไปแก้ไขเรื่องชุดนอนนาด้วย
โอ้โห
ทำไมรู้ไหม
ทำไมเหรอ
เหตุผลก็เพราะว่า ฟังนะ ชุดนอนนาเนี่ย ปกติมัน4แผง5แผงเราถูกต้องไหม
ครับ
คราวก่อนผมปล่อยคลิปไปคือ2แผงใช้งานได้แล้วต่อตรงกับทีวีต่อตรงกับอะไรได้เป็นระดับมีเดียมโวลต์
เอา
สามารถต่อตรงกับทีวีได้ร้องเพลงได้
มีเดียโวลต์ครับ อ่า
ชาร์จมือถือได้ทำอะไรอันนี้คือต่อตรงนะ
อ่า ครับ
แต่การไปแก้ไขที่ผมไปบอกคือ ชุดนอนนาเนี่ยถ้าคุณจะใช้ระบบ 48เนี่ยคุณต้องใช้2แผงถูกต้องไหม
อะไรนะสองแผง
ใช้ระบบใช้ระบบ 48 โวลต์เนี่ยคุณต้องใช้ 2แผงใช่ไหม
แล้วอาจารย์ เออ
แต่ผมมาแผงเดียวก็ชาร์จ 48 โวลต์ได้
แผงไฮโวลต์รุ่นใหม่เรานี่นะ
เนี่ยแผงเดียวก็ชาร์จ 48 โวลต์ได้
เอาต้องใช้ charger หรือเปล่า
ใช้ดิควรใช้ดิแต่ตอนนี้ต้องใช้อยู่
ใช้ ตอนนี้ต้องใช้อยู่
ตอนนี้ต้องใช้อยู่ซึ่งแผงเดียวสามารถชาร์จ 48 ได้
อ๋อเพราะมันมา 70กว่าโวลต์นี่นะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ใช่แค่นั้นนะ ชาร์จ 60 โวลต์ก็ได้
เพราะมันมา75โวลต์
ใช่เพราะมันมาระดับ 75 โวลต์นี่คือ VMP แข็งใช้งานจริงๆไง
เออ
ดังนั้นชาร์จ 48 ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
โอ้โห
ฟังผมนะครับในระบบ 48 โวลต์นะ
ครับ
ไม่ว่าคุณอยากจะได้แอมเพิ่มเท่าไหร่คุณก็ต่อขนาดเลยตึบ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 
อืม โอ้ใช่ใช่ใช่ต่อขนาดสองแผงสามแผง
ใช่ ต่อขนาดเลยปึ๊บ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 เพื่อที่จะชาร์จแบตเอาแอมเพิ่ม
เออ
เอาแอมเพิ่มคราวนี้การต่อขนานคืออยากบังแผงไหนก็บังไปดิ เงา
เออ
อยากบังแผงไหนก็บังไปเลยอยากบังคุณบังได้เลยเพราะว่ามันขนานกัน
เออ เออ
ยังไงมันไม่ได้อนุกรมที่มันจะหายไปเป็นคอขวด
เออ อนุกรมหายแน่แต่ขนาดนี่คือดับบางแผงหนึ่งแผงหนึ่งก็ยังมี
และการลงไปแก้ไขตรงนี้คือด้วยความที่ว่ามันใช้งานได้แผงเดียวใช้งานได้ถึง 48 แล้ว 60 โวลต์เนี่ยนะ
อืม
คุณลองมองภาพไกลๆว่าคนชาวบ้านที่ใช้ชุดนอนนา วันหนึ่งเขาอยากจะ ขยายระบบ
อืม
สมมุตินะอยากขยายระบบเขาก็ต้องแม่งเพิ่มแผงซื้อแผงเพิ่มขึ้นเป็น
อืม
48 ใช่ไหม
อืม
เป็น 48 โวลต์แต่แผงเราอะชาร์จได้ตั้งแต่ 12 ยัน 60 อ่ะ
อืมอื
รองรับ charger อีกต่างหากเขา
ม
charger MPPT เนี่ย
อืม
ซื้อแผงครั้งเดียวใช้ 12 ก็ปรับเอา
อืม
จะใช้ 48 ก็ปรับเอาจะอยาก 60 ก็ปรับเอา
อืม ปรับเอา
เพราะแผงมัน support รองรับเอาไว้อยู่แล้ว
โอ้โหเห็นภาพเลย
นี่คือการเห็นภาพเลยใช่ไหม
เห็นภาพเลย
ยังไม่หมดนะยังไม่จบนะ
ฮะ ยังมีอีกเหรอเนี่ย
ข้อดีคือด้วยความคุณสังเกตไหมว่ามันมีปัญหากันเรื่อง MC4 โอ้ยไม่นู่นอย่างนั้นอย่างนี้เหตุผลเพราะว่าอะไรแผงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่ให้แอมสูงขึ้น
เออ ใช่
ทั่วไปอ่ะ
เออ
แล้วพอแอมสูงขึ้นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือความร้อน
ความร้อน
ถูกต้องไหม ความร้อนแต่แผงเราอ่ะ
ต้องจุดเชื่อมต่อ
ไม่ได้ไปโห18 แอมไม่ได้ไปแข่ง18 แอมวันนั้นผมเอาโวลต์ทิ้งขาดเลย
8 แอมป์
เอา8แอมพอแอมน้อยความร้อนน้อย
อืม
ถูกต้องไหม
อืม
พอแอมน้อยความร้อนน้อยปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นมา ความเสี่ยงก็น้อย
อืม
แล้วการที่คุณใช้แผงแค่5แผงได้ step high volt เนี่ย
ครับ
MC4 อ่ะ MC4 ที่ต่อเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วยถูกต้องไหม
อ่าครับ
แล้ว MC4 ที่ต่อน้อยยังไม่พอกระแสมีแค่8ความร้อนก็น้อยตามไปด้วยเห็นไหม มันไปแก้ไขถึงความปลอดภัยในขั้นสูงคลาสสูงๆเลย
อืม โอ้โห
เนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยถ้าแก้ไขที่ต้นกำลังได้ทำทุกอย่างที่ต้นกำลังให้มันถูกต้องได้ ความอันตรายมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นจะเล่นโซล่ามองให้ดูว่าวงการจะเปลี่ยนไหมล่ะ
ลงตัวไหมกับแผงรุ่นใหม่
ยังอีกเยอะเลยอ่ะยังมีประโยชน์อีกเยอะเลย
ยังมีประโยชน์อีกเยอะ
ยังมีประโยชน์เยอะเลยเดี๋ยวจะนำเสนอให้แบบพลิกกันไปเลย
เดี๋ ยวดูตอนต่อไป
เดี๋ยวดูตอนต่อไป
แต่ตอนนี้ถ้าใครต้องการแผง
หมอภักดีปทุมวัน
โอเค
ทุกไก่อะไรกันช่าง
ครับ ถ้าใครต้องการแผงนะครับก็ติดต่อผมมานะครับตามนี้เลยครับ เดี๋ยวก็โยงมาหาอาจารย์ไก่เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมจัดการให้นะครับ
จัดไปจัดไป แถมดีแถมดีเชื่อหมอดิ
ช็อตแอมให้ดูหน่อยนะครับ แผงไฮโวลต์นะครับแผงแรงดันสูง1แผงนี่ ช็อตแอมจะ ได้แอมเท่าไหร่นะครับมา
ยัง
เอายัง ช็อต
80 8 แอมป์
8แอมป์8แอมป์ดีแล้ว8แอมป์นะครับเป๊ะ